ซึ่ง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 ตรงนี้อันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะฮะ ถามว่าโดนยิงหรือเปล่าโดน เป็นกระสุนอะไร โอเคทาโว นะครับถามว่าใครยิง เพื่อนบอกว่าทหาร นะครับมันสะท้อนให้เห็น ให้เห็นว่าเฮ้ยณวันนี้ประเทศไทยเกิดอะไรขึ้น จาก จาก พฤษภาธมิฬมาพฤษภาเลือดนะครับผมว่าถามว่าตรงเนี้ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงป่ะ ผมว่า โอเคเปลี่ยนแปลงในคือความรุนแรงความบีบเร้า ให้ให้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่า หลายคนเข้าใจนะครับโลกโลกเรามันเปิดมากขึ้น กลุ่มคนที่ที่คุยกันตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วหรือย้อนหลังไปนี่ฮะต้องบอกว่าจริงๆว่าโอเคมันก็เป็นกลุ่มเก่าๆนะฮะยุทธวิธีในการทำนะฮะเหมือนกันหมด นะครับถามว่าเหมือนกันตรงไหนครับ คือเขาก็ใช้ไอ้ความ ใช้คนลากหญ้าที่มีมีเรื่องของการศึกษาอันนี้ประเทศเรานะยี่สิบปีที่ผมทำงานมาเนี่ย ผมรู้ว่าคนระดับล่างของเราเนี่ย ปัญหาเรื่องของการสื่อสารที่ถูก ถูกไงฮะ คือเขาไม่ได้เพิ่มอะไรมากขึ้น แล้วเขาเขาถูกหยิบหยิบไอ้ตรงเนี้ยมา มามาใช้นะครับ ทุกครั้ง เรา เราถูกเผา ไม่ว่าจะกรมประชาสัมพันธ์ไม่ว่าอะไรจนมาถึงณครั้งนี้ฮะ คือพอดี ในส่วนตัวของผมนะฮะ ผมก็ทำก็เหมือน เหมือนแยมนะฮะ พอโลกไซเบอร์มาเนี่ยหลายเรื่องเราเก็บกดแล้วพูดอะไรไม่ได้ อันนี้บอกกันตรงๆนะฮะเนื่องจากว่าจริงๆบ้านเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่ประชาธิปไตยทั้งหมด แม้แต่ในตัวองค์กรมันก็ไม่สามารถพูดอะไรได้ ได้ทั้งทั้งหมดนะครับเราก็มีโลกหนึ่งเขาของผมเนี่ยถนัดทำบล็อก เราก็เข้าไปเขียน เราก็เห็นอะไรหลายๆอย่างเราก็เขียนก็อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวใครจะมาฟ้องคุณก็มาฟ้องกันเราแต่พอดีเนื่องจากผมเนี่ยถ่ายรูปอาชีพคือต้อง สร้างภาพใช่ไหมครับอาชีพสร้างภาพเนี่ยมัน มันยากครับมันต้องเอาตัวเองไปแลกทุกช็อตกว่าจะได้มาแล้วผมถูกท้าทายมากๆนะครับ กับอาชีพนี้นะครับถูกท้าทายพอมันเป็นโลกดิจิตอลแล้วนะครับ ก็ถูกท้าทายว่าเฮ้ยรูปที่มึงถ่ายเนี่ยนะ เมคก็เปล่า จริงก็เปล่า นะครับและอีกอีกขาหนึ่งเราก็เป็น อาจารย์ที่สอน มันทำให้มันเจ็บปวดมากนะครับกับการทำงานอาชีพนี้แล้วเสร็จแล้ว หลาย เวลานะครับเวลาส่วนหนึ่งของการทำงานเนี่ยถูกท้าทายไปกับข้อเท็จจริงทางทางด้านข่าวสารนะครับโดยเฉพาะยุคดิจิตอลปัจจุบัน นะครับหลายรูปเนี้ยส่งเข้ามาจริงไม่จริงสชออกมาเอ้ยไม่มีนะคนไม่มี ถามจริงๆว่า ณวันนี้ นักศึกษาปีหนึ่งนะฮะเล่น Photoshop เป็นหมดแล้วโลกมันไปไกลขนาดนั้นหมดแล้ว ข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยฮะเราถูกเราถูกแชร์มากเลยนะครับว่า เรื่องราวที่พูดพูดกันอยู่เนี่ยทวิตกันพูดพูดไปเนี่ย ใครจะเอาไปใช้ใครจะเอาไปบิดเบือนมันได้ตลอดเพราะฉะนั้นอาชีพอย่างพวกผมเนี่ยฮะ มันทรมานมากนะครับสมมติพูดไปแล้วมันไม่มีใครเชื่อไม่มีผีไหนเชื่อเลย ทำไงฮะมันเจ็บปวดฮะ พูดไปอีกครั้งอีกครั้งอ๋อมึงพูดเหรอ ก็แค่นั้นแหละค่ายนี้พูดจริงหรือเปล่ามึงพูดมึงก็เข้าข้าง มันเจ็บปวดนะแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่ครั้งนี้ในการทำงานนะครับผมไม่สามารถเอ่ยอ้างสังกัดของผมในการทำงาน เพราะมึงพูดมามึงตายเลย คือคำว่าตายหมายถึงว่าโดนนะฮะ หลายจุดที่เราไปเจอ ยังไงฮะ เดี๋ยวเอาใหม่ เดี๋ยวมันจะไปพลาดผิด คือนี่ คือเนื่องจากเนื่องจากเนื่องจากแฟกต์ที่ของผมเนี่ยมันเป็นแฟกต์ที่มาจาก มันต้องเห็นกันแล้วก็บันทึกตลอดนะครับ ครับ ครับ แม้แต่เคสช่องสามนะครับ ผมเห็นการที่ที่คน คนที่มันเหมือนมันแพ้ไม่ได้ฮะ พอครูประทีปสั่ง สั่งปิดเวทีที่ บ่อนไก่นะครับครูประทีปโดนหินขว้างไป การที่กลุ่มผู้ชุมนุมนะฮะมันขาดมันขาดแกนนำมันขาดคนที่นำเนี่ย ใครที่ตะโกนขึ้นมาสามารถเป็นผู้นำได้ในทันทีเนี่ย โอ้โห ดูสิว่าแล้วคนแค่ร้อยสองร้อยคน วันนั้นนะที่ช่องสามนะผมอยู่ตรงนั้นเฮ้ยช่องสามไปเผามันเลย มันเคยด่าพวกเรา ซึ่งเหตุผลผมยังไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่ครั้นี้มันไม่มีคนนำนะฮะไอ้ความน่ากลัวของตรงนี้ผมว่า โหดร้ายมากนะครับหลายครั้งที่เป็นประสบการณ์ตรงหลายจุดตั้งแต่พฤษภาธมิฬมันก็ใช้อย่างเงี้ยฮะมันใช้ คนเนี่ยฮะคนที่ที่ที่ ไม่มี เราไม่อยากว่าคนรากหญ้าไม่ ได้รับการศึกษาน้อยหรืออะไรเงี้ยฮะพอพออารมณ์เขาเข้ามานะครับมันถูกจุดชนวนถูกนำพานิดหนึ่งนะฮะมันก็ไปหมด แล้วตัวผมเอง ที่ตกช่องสามนะฮะเราก็ต้องวิ่งหนี เพราะตอนแรกของผมถือกล้องใช่ไหมถือกล้องออกมา เขาเห็นเราถือกล้องเราก็รู้ว่า เราเอาเปรียบเราเปรียบเขาคือเราจะใช้อุปกรณ์ของเราถ่ายบันทึกหน้าเขาอะไรเงี้ยเขาก็มีวิธีพรางนะฮะ แต่นึงโอเคไม่เป็นไรก็ แฟร์ๆกันนะฮะเราก็เรารู้ตัวว่าเรา เกินเลยไปแล้วเราก็ต้องเก็บกล้อง นะครับเราก็ไม่สามารถที่จะช่วยช่องสามอะไรได้มากขนาดนั้นนะครับ แต่อันหนึ่งที่ที่ผมมองผมมองคือว่า เนี่ยฮะ กลุ่มคนที่ ที่คาดหวังที่ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงถามจริงมีกี่กลุ่มผมว่าถ้าตอบไปจริงๆนะ ยิ่งที่คนที่เป็นแฟนการเมืองนะรู้อยู่แล้ว นะครับว่า เกมนี้ต้องการเดินไปถึงไหน นะครับแล้วจริงๆถามว่าชาวบ้านชาวบ้านนอกๆเข้าใจไหม ผมว่าเขารู้นะครับ เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าตั้งแต่เหลืองเหลืองแล้วมาแดงอะไรเงี้ยยุทธศาสตร์คล้ายกันไหมฮะ ม็อบคล้ายกัน แล้วเป็นกลุ่มคนที่ แต่ก่อนเคยเข้าป่าอ่าพูด แล้ววันนี้คุณเริ่มมีบทบาทใน ในบ้านเมืองโอเคคนพวกนี้ก็อยู่ทุกกระจายทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นอันหนึ่งนะครับ ผมไม่อยากให้มองมองมองว่าสื่อไม่ยอมรายงานไม่อะไร แต่ผมมองว่าสื่อเนี่ยมีหลายเพื่อนหลายคนนะครับ พยายามจะแชร์ข้อมูลตรงนี้ผ่านโดยผ่านความเป็นตัวตนของเขาผ่านโลกไซเบอร์ออกมานะครับ แต่เพียงแต่ว่า บางครั้งมันก็ถูก การหยิบฉวยโอกาสตรงนั้นเข้ามาเพื่อจะตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาอย่างผม อีกอันหนึ่งนะครับ แชร์ตรงที่ว่าเนื่องจากไอ้เรื่องม็อบเรื่องอะไรเนี่ยเราก็เราก็ติดตามนะครับ เหมือนแยมนะฮะ พี่ตามมาแล้วก็เสร็จแล้วก็จะมีคนค้นคนทีวีบูรพาขอขอดูวิธีทำงานขออะไร เสร็จแล้ว เราไม่ได้คิดคิดว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรมากมายขนาดนั้นเราก็เปิดตัวเองใช่ไหมฮะด้วยความไม่ ด้วยความโง่ของเราก็ได้นะครับเราก็เสร็จแล้ว พอเรากลับลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่ง โอ้โห เอ่อด้วยความไม่รู้ของเพื่อนด้วยเพื่อนก็แซวโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปออก คนคนคนอย่างงู้นอย่างนี้ เขาทักกันอย่างนี้นะครับในในเวทีแต่ เวลาตรงจุดทักเนี่ยมันไปทักอยู่ใกล้ๆกลุ่มผู้ชุมนุม มันเข้าหูสะกิดนิดนึงอ๋อมึงอยากเป็นพระเอกไง มาเท่านั้นแหละฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ของกลุ่มแดงเนี่ยกลุ่มเหลืองผมก็โดนเหมือนกันตอนที่ที่ชุมนุมในทำเนียบ เนื่องจากเนื่องจากอึดอัดมากนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันมันชุมนุมมันนานยืดเยื้อเหลือเกินในทำเนียบมันมีอะไรนักหนา แล้วการการทำงานเรื่องด้านภาพนะครับ คือยิ่งยิ่งชุมนุมกันมากแล้วภาพมันซ้ำๆเก่าๆเนี่ยมันเป็นปัญหาของเฮ้ย มันน่าเบื่อใช่ไหมฮะเราก็โอเคหลังจากประชุมข่าวก็ไป ผมก็เข้าไปแล้วมันก็เป็นวันวันที่เขายิงแก๊สน้ำตานะวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ อ่าพอดีน้องๆก็บอกเออพี่อาวุโสแล้วพี่ไปดูงานง่ายๆหน่อยแล้วกัน ก็ไปในทำเนียบ ผมก็ไปเจ็ดโมง ด้วยความเป็นเป็นลักษณะคนคน ทำงานด้านนี้เราก็ ก็ไม่ได้ระวังตัวเท่าไหร่ ก็เข้าไป ผมเห็นทำเนียบผมตกใจนะฮะผมว่าโอ้โหเฮ้ยมันมีนาด้วยเว้ยเฮ้ยมันมีเพิงมันมีอะไรผมก็ด้วยด้วยความสนุกกับการถ่ายรูปนะครับผมก็ถ่าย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 เจอพี่ปองอยู่บนเวทีก็เอ้าพี่หวัดดีอะไรเงี้ยนะฮะทักทายกันไป